ส่วนสาระน่ารู้จากรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพวันนี้นะคะนำเสนอเรื่องของเรดาร์ลอยน้ำ เอส บี เอ็กซ์ หนึ่ง ของสหรัฐค่ะซึ่งจะมีขีดความสามารถและสมรรถนะที่พิเศษอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ท่ามกลางกระแสโลกที่มีการพัฒนาและครอบครองขีปนาวุธข้ามทวีปของหลายชาติ อาทิสหรัฐ รัสเซีย จีน หรือเกาหลีเหนือ การต่อกรกับขีปนาวุธข้ามทวีปนั้น สิ่งสำคัญคือการติดตามวิถีการแล่นของขีปนาวุธ หลังจากถูกยิงขึ้นมาแล้ว เรดาร์ขีดความสามารถสูงจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง และในฟากฝั่งของสหรัฐจึงปรากฏชื่อสถานีเรดาร์ลอยน้ำ เอส บี เอ็กซ์ หนึ่ง ซึ่งเป็นยุทโธปกรณ์ของสำนักงานป้องกันขีปนาวุธกระทรวงกลาโหมสหรัฐ เคลื่อนย้ายไปประจำการในท้องทะเลหรือมหาสมุทร เอส บี เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันขีปนาวุธพิสัยกลาง พัฒนามาจากเรดาร์ที่ใช้ในระบบป้องกันขีปนาวุธพิสัยไกลทาร์ด การที่นำไปติดตั้งในทะเลนั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สามารถเคลื่อนย้ายเรดาร์ไปยังบริเวณที่ต้องการป้องกันขีปนาวุธ และเพื่อให้ตรวจการได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ชดเชยข้อจำกัดที่เกิดจากความโค้งของผิวโลก โดยจะทำหน้าที่ตรวจจับและจำแนกหัวรบนิวเคลียร์กับหัวรบอื่นๆ ทั้งสามารถติดตามขีปนาวุธได้หลายเป้าหมายพร้อมกันอย่างแม่นยำ นอกจากนั้นจะรายงานข่าวสารที่จำเป็นให้ผู้บังคับบัญชาสามารถตกลงใจได้ เอส บี เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นสถานีเรดาร์ลอยน้ำออกแบบติดตั้งบนฐานลอยน้ำที่มีลักษณะเดียวกับแท่นขุดเจาะน้ำมันแบบลอยตัวกึ่งจมแบบ ซี เอส ห้าสิบ มีทุ่นลอยน้ำขนาดใหญ่จำนวนสองทุ่นเพื่อสร้างแรงลอยตัวให้สถานีเรดาร์ซึ่งมีความยาว หนึ่งร้อยสิบเก้า เมตร กว้าง เจ็ดสิบสาม เมตร ความสูงจากกระดูกงูถึงยอดโดม แปดสิบห้า เมตร กินน้ำลึก สิบ เมตร เมื่อเคลื่อนที่ และลึก สามสิบ เมตร เมื่อทอดสมออยู่กับที่ มีระวางขับน้ำ ห้าหมื่น ตัน แล่นได้ด้วยตัวเองที่ความเร็ว เก้า นอต หรือ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้งบประมาณในการสร้าง เก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านบาท ใช้ลูกเรือ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า คน พร้อมติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลขนาด สามจุดหก เมกะวัตต์ จำนวน หก เครื่อง ในส่วนของโดมเรดาร์มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบเจ็ด เมตร สูง สามสิบเอ็ด เมตร หนัก แปดพันสองร้อย กิโลกรัม สำหรับเสาอากาศเรดาร์นั้นมีขนาด สามร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตร สามารถหมุนในแนวราบได้ด้านละ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา และหมุนได้ ศูนย์ถึงแปดสิบห้า องศาในแนวดิ่ง มีระยะตรวจการ สองพัน กิโลเมตร เป็นเรดาร์ X-band ซึ่งมีความถี่สูงกว่า S-band และ C-band ดังนั้นจะสามารถติดตามวัตถุที่มีขนาดเล็กได้ละเอียดมากขึ้น ถึงขนาดเท่าลูกเบสบอล นั่นหมายความว่าจะไม่มีอาวุธใดๆ ที่ลอยอยู่ในอากาศจะหลุดลอดสายตาเรดาร์ชนิดนี้ไปได้ หลังจากนี้จึงอาจจะพบเห็น เอส บี เอ็กซ์ หนึ่ง เคลื่อนไหวอยู่ในมหาสมุทรใกล้พื้นที่ความขัดแย้งระหว่างประเทศบ่อยครั้งขึ้น ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพ ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหาร และความมั่นคงในมิติต่างๆ ที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป